โอ้นำโชคอยู่ไสตอนนี้
อยู่เชียงคาน
เอออยู่เชียงคานไม่หยังครับ
ถ้าเป็นผีคนน้ำกับผีตาขน
อ้าวไปพาหยังเที่ยวแล้ว นำโชคกินหยัง
ผีหลักอะ
ปาด หมดทีละซี่เลยบ่ อืม
หน่อยว่ามีผมมาลูก
แสนดีชอบบ่ แสนดีชอบบ่
ไปไปไป
โอ้นำโชคอยู่ไสตอนนี้
อยู่เชียงคาน
เอออยู่เชียงคานไม่หยังครับ
ถ้าเป็นผีคนน้ำกับผีตาขน
อ้าวไปพาหยังเที่ยวแล้ว นี่ นี่ มีกุ้งเสียบมี
ไกลๆตรงคนอ่ะ มันดูไกลๆข้างหลังคนนั่นน่ะ
อิหยังอยู่ไกลๆ ฮะ
ผีคนหน้าวู้ผีคนน้ำมันมีมีมี
อ้าว โอ้บรรยากาศไหมอันนี้รูปหยังนี่นี่บอกที่บอกว่าผีคนน้ำ โอ้บ่นะ ตอนนี้นำโชคอยู่ซอย ซอยที่ยี่สิบ นี่ ระหว่างซอยนี่เป็นบรรยากาศดีๆถนนคนเดินณเชียงคาน สิมีผีตาผีตาโขนที่นำโชคมาว่าเพิ่งนี่นี่หุ่นตัวนี้ อ่านำโชคเห็นยังอ่ะ เอาคือหน้าตาแบบนั้นใส่ใส่ใส่ อยู่ใส่ โอ้เดินเข้าไปใกล้ๆแล้ว โอ้ ผีตาโขน โอ้ยนำโชคบ่กล้าบางย่อย มักอยู่แต่ว่าหันเพิ่นน่ะบ่กล้า ไหนตอนนี้นำโชคอยู่ไส
อยู่เชียงคาน
เมืองหยังอยู่น่ะ
เป็นผีแต่คน
โอ้ย
ไป
แสนดีไปไหนเมื่อกี้ ฮะ
แลนอย่างเดียว
เรียนไปหยัง นี่บอก เป็นรูปปั้นนี่บอกพี่คนน้ำน้ำโชคว่า
อันนี้เป็นหน้ากากสีดำ
นี่บอก โอ้ โอ้น่ะแสนดีอะ
เล็บแหลมแหลม
ฮะ มันเลื่อนบ่ เออเด็กหน่อยต้องระวังเลยเนี่ยมันเนี่ยมันมึน หัวสี แตกได้ โอ้บรรยากาศดี พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปแล้วระวังระวังลูกระวัง
ระวัง
อืม
มันน่าจะขึ้นไป เห็นไปแล้ว
โอ้ เอา เอา โอ้ น่ะ มันจะเป็นเรือนั่งรับประทานอาหารเป็นบ่นำโชค อืม เรือฝั่งนั้นก็จะพาชมบรรยากาศระหว่าง ฝั่งลาวกับฝั่งไทย แล้วก็สิล่องเรือรับประทานอาหาร เต้นแล้วเต้น <laughs> อยากอายเต้น โอ้บรรยากาศดีนะครับ สะออนพี่ตาโขนแต่ประกาศถ่ายรูปกับพี่ตาโขนนำโชค เอา ของกินเยอะแยะเลยบ่ฮู้ว่าสิกินหยัง อ่า น้องกับอ้ายบ่ฮู้ว่าสิกินหยังบุมื้อนี้ ของกินหลายซะเหลือเกินตอนนี้อยู่หน้าวัด วัด วัดท่าคก
ตก
แม่นบ่
ฝนตก
หลุดอีกแล้วเกือบ อืม มาใส่รองเท้าใหม่แล้ว เอาเอามันยังเอาพี่บ่ามาเต้นอยู่นี่เอาเอาเอา เอาเอาเอา เอาเอามันยังเป็นจังซั่นเอา
ต้องซื้อรองเท้าใหม่ล่ะ
มันยังเอามันยังเอา โอ้บรรยากาศ
อย่าวิ่งแม่ลูก
ดีมากๆ
โอ้ยพี่บ้าเนาะ
<laughs> บักลิงเอ้ย ว่า
อันนี้มีโรตีสายไหมทุเรียนบ่
โอ้ร้านตำ มันคาตำนะ มีโรตี นี่ซาเวียดนาม
เอาไหมกินไหม
เอาชิ้นหนึ่งครับ นี่พิซซ่าเวียดนามนะครับร้อนเลย
ไปเบิ้ง ไปผีคนน้ำแน่
นั่นนำโชคสิพาไปเบิ่งภาพศิลปะ นี่ มีภาพถ่ายด้วยอันนี้เป็นหยังอ่ะนำโชคอ่ะ
เป็นลูกผีคนน้ำ
ผีคนน้ำแม่นบ่ เออ
เป็นของปลอม ผีปลอม
เอออันนี้ก็จะไปดูหุ่นผีขนน้ำ นี่ ผีขนน้ำหรือแมงหน้างาม แม่นบ่ แม่นบ่ลูก
แม่
อืม
นี่ไฟแปะเลยนั่น
เออมีป้ายแปะโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ ยิงลุงสูง อันนี้เป็นลูกมันแม่นบ่
ถึงมันบ่มีเขา
อืม อืมไปไปหาแม่ไป
จับล่องเบิ่งกัน
อันนี้แม่นพิซซ่าที่เฮาซื้อมาว่าหั่นแม่นบ่
อันนี้มันเป็นชีสหรือเป็นหยังวะมายองเนส
พิซซ่าเวียดนามแม่อันนี้น่ารวมด้วยนี่
เป็นจริง
เออมา แม่นหยังก่อ
ก้าวขึ้นนั่นเนี่ยกางเกงแตกดูอยู่ใส่อะไรมึง
กางเกงแตกเป้าบ่
แบบนี้มันก็แตก
เอากางเกงแตกเป้า โอ้ย บักเนาไง ครับพี่ เอาไม้หนึ่งไป
อันนี้ไข่อะไร ไข่ไก่
น้ำโชคก็สิย่างกินข้าวจี้ปั่นใหญ่ๆไปน้ำมันก็น่าเฮ็ดได้บ่
ให้มันเย็นก่อนเด้อ
ใส่ใส่ใส่ยกใส่หน้ามึงดู ไม่ให้มันนี่ซ้ำหัวพี่ แม่นบ่
ติ๊ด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 
โอ้อาหารเพียบเลยอาหาร มันว่าอาหารเพียบเลยมันบ่น้ำโชค นี่ขนมเบียง มีบาบินนำนี่
เบียร์เบียร์ได้ได้ได้
นะ อ้าวนี่ของดีที่เด็ด ครับ นั่นละ
ไม้นี่เหรอ
เออไม่นั่นเลย
เอากี่ไม้
นี่คุณพ่อจะกินกุ้ง เออ เอาไม้นั่นแหละอ่ะ กับกุ้ง นี่ บ้านนี้จะต้องได้กินนี่นี่
เดี๋ยวเอาแค่นี้
อืมไป
โชว์เอานี่ปะ
ไม้ละสิบบาทครับ
โชว์อันนี้ปะลูก
เออมีดักแด้ครับเออ
เอาไหม
เดี๋ยวน้ำโชคจะไปรีวิวให้เบิ่งเด้อ น้ำโชคมักจากคนตัวนี้ปะ มักปะ โอ้ปะ น้ำโชคชอบมากมากมากเลยกีตาร์คนตัวนี้แม่นบ่โชค
พีพีนี่ผลไม้
มันมีอย่างแหน่มีอย่างแหน่
ผลไม้
ผลไม้กับหยังไงอยู่ข้างๆ ผลไม้กับกระดิ่งบ่
เราไม่ใช่ดาว
ฮะ อืม
ข้างหลังเป็นหมากกระดิ่ง
ครับ
พี่น้อง
โชคขึ้นไปเลยกับน้องแล้ว
นี่อันนี้ตรงอะไรอ่ะ
ไหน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  ไหนไหนคะ โอ้ผีตาโขน
เมื่อกี้ใครร้องแสนดีเหรอ โอ้โหเสียงดีมากค่ะลูก
ฮะ นี่แม่
เยี่ยมเอิกไปเนาะอ่ะ
อืม นี่บรรยากาศสวยๆแม่นบ่น้ำโชค
นั่น
เชิญชิมชา
ตอนนี้น้ำโซ่
น้ำโชคกินยัง
แล้วก็
ปาด หมุดทีละซี่เลยบ่
อืม
ปาด แซ่บปะ หันมาดู หันมาให้มึงเนี่ย แซ่บปะ อืม ว่ะ
เสียงเงียบคำนะคะ
เฮ้ยเฮ็ดหยังอ่ะ อะไรนี่ของกุญแจมันวะ ยางมันผม อืม
หน่อยว่ามีผมมาลูก
แสนดีชอบป่ะ แสนดีชอบ
ปะปะปะ
อ่า แล้วเราก็มาถึงร้าน ขายปลาหมึก
อืมระวัง
ได้ยังได้ยัง ฮะไหนไหนดูอ่ะดูหน่อย
บินบิน กลับบ้าน
อ้าว กลับบ้านมาสั่นอ้าว
เอ้ย
อันนี้กุ้งเนี่ยกุ้งเสียบมันบ่นำโชค ใส่กินมั้งแล้วกินมั้งแล้ว นำโชคมากินบ่ ฮะ
อืม
คุณน่ะคุณน่ะเอาอีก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  อืม เอาเป็นยังไงเป็นกัน
ดังขึ้น
อืม
เสมอเสมอ
มื้อเขาจะไปเฮ็ดหยังก่อมื้อน่ะ
ฮะ
มื้อเขาจะไปใส่บาตรแม่นบ่
ใส่บาตรอยู่นี่แหละเออ
เออใส่ ใส่บาตรยามมื้อเช้าเออเดี๋ยวนำโชคสิพาไปกินกินหยังเกาะกินไข่กระทะกับข้าวเปียกแม่นบ่ โอ้แซ่บบ่ลูก
ก็ฟังเรื่องหมด
เออ เดี๋ยวมื้อนำโชคพาไปเด้อ เอา กินกุ้งบ่ แสนดีกินกุ้งแล้วกินจุ้ง
มาทำบุญ
เออน้ำชวนทำบุญใส่บาตรเป็นบ่ลูก อ่าหน้าล่างไปล่ะให้หันหน้ามาเบิ่งกันนะ <laughs> ใส่บาตรหน้าโรงแรมแม่นบ่ลูก บรรยากาศตอนเช้า
โอ้บรรยากาศดีบ่โชค ดีมากๆเลยแม่นบ่
ไม่หมาคนเยอะ
ใส่แม่งลิ้นมา
นี่ คนเยอะเลยพี่
โอ้ยบอลมันระวังเหยียบ
เออระวังเหยียบมันลูกปลาปลา
ต้องเหยียบ
อืม
เอออย่าไปเฮ็ดมัน
ไหนไหนไหน ไหนไหน
นี่
มันเห็นหยังกัน
โอ้ไปกับน้องสองคนนี่พุ่นนะ
เฮ้ยตัวเล็กกับมี่ ตัวเล็ก
อ๋อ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 
คน คนน้อยอ่ะมันเพิ่งออกจากไข่
ปลา อืม
แล้วมัน เอา เอา เอามันยุ่งกัด
มันกิน
กัด
เออเออ
เอ๊ะกี่ดาวแล้ว
เออเออ
โอ้ ว้าวว้าวว้าวนี่แปะ
เออ
หนูเห็นเรือป่ะหนู
อืม
ตาหาปลา หาปลา
ทำอะไรคะ เอาให้ซะงั้น มาอีกแล้วกับข้าวว่าได้หยังบุได้ข้าวต้มนะข้าวต้มข้าวต้มหมู ไข่กระทะ
อืม
อืมใส่มังดูลุ่มๆมังดู อืม อ่าบรรยากาศ ริมโขงโอ้ อ่าเดี๋ยวนำโชคกินข้าวกันเด้อเนาะแม่นบ่
เดี๋ยวว่าได้เล่น
อ่า ครับ
เป็นอิหยัง